สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เรามาถ่ายคลิปกันไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรพอดีพัสดุมาส่งเมื่อเช้าก็รีวิวเป็นตัวนี้เลยละกันนะ เช้านี้บรรยากาศคือแบบ จังหวัดแพร่ฝนตกบึ้มบั่มมากตั้งแต่เช้าตกหนักแบบหนักมากๆแบบเนี่ยไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดอะไรนี่คืออยู่ได้แบบ หนาวเลยอะ รีวิวก่อน ข้าวข้าวที่แม่ทำน่าจะเป็นผัดผัดผัด ผัดโป๊ยเซียน น่าจะใช่นะดูสิหอมมาก ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรจริงๆ ก็เลย unbox พัสดุแล้วกันทำไมถึงต้อง unbox พัสดุตัวนี้เพราะมันเป็นขนมเปี๊ยะไงมันเป็นขนมเปี๊ยะแล้วครั้งนี้เราสั่งเป็นของเจ้าดังมานะ ก่อนที่พูดไปเราก็ขอแกะเลยแล้วกันอุ๊ย ขออนุญาตเอาขึ้นมาอย่างนี้เพราะว่าเกิด เกิดความเสียหายเราสามารถเคลมได้นะคะบงการ เนี้ยเข้าแล้วออกยากแกอร่อย คลิปนี้ไม่มีอะไรมารีวิวขนมเปี๊ยะมานั่งกินข้าวโชว์แค่นี้เลย ของขนเพชรนุ่น เพชรริน ล่าสุดมาออกบูธที่แพร่นะมามาออกบูธวัน เราจำไม่ได้แต่ว่าเราไม่ได้ไป เราไม่ได้ไปเลยเหมือนจะมาอยู่นะแบบ มาแค่บูธนะแต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้มามั้ง เธอลูกใหญ่มากหน้าเราใหญ่ใช่ไหม แต่เปี๊ยะก็ใหญ่เท่าหน้าเราเหมือนกัน แค่แต่เราจะกินขนมเปี๊ยะเลยเหรออุ้ยแต่มาครั้งนี้แบบโอเคนะหน้าไม่แตกหน้าไม่อะไร ไส้ที่เราสั่งไปเป็นฝอยทองช็อกโกแลตหรือฝอยทองนูเทลล่านั่นเองเพราะว่าเราชอบ ไส้แบบอันนี้ ทุกคนเดี๋ยวขอข้าวข้าวแบบ จัดข้าวแป๊บนึงก่อนข้าวกับกาแฟ แล้วเราค่อยกินแบบแบบกินข้าวแล้วกินหวานอะไรอย่างงี้ป่ะ แก หมูสามชั้นผัดโป๊ยเซียนแม่ฉัน อืม กับข้าวแม่คืออร่อย หมายถึงว่า กับข้าวที่แม่ทำอ่ะ อร่อยที่สุดแล้วแบบว่า ไม่ได้โอยว่าแม่ตัวเองทำอร่อยแต่หมายถึงว่าสำหรับครอบครัวคนอื่นๆด้วยหมายถึงว่า กับข้าวที่บ้านอะพูดง่ายๆ กับข้าวที่พ่อกับแม่เราทำให้อย่างเงี้ยคือแบบดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบฝีมือที่แบบ เอกลักษณ์เฉพาะตัวคือทุกครอบครัวก็คือแบบ คิดถึงบ้านนะคิดถึงกับข้าวที่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนั้น คนเราเป็นคน เอาน้ำจิ้มมาใส่ อะไรอย่างงี้ใส่ อืม อืมก็ไม่โฟกัสเลยไม่เป็นไรอร่อย เออ วันนี้กินเป็นอเมริกาโน่เฉยๆนะ ไม่หวาน ร้านไทย ไม่ได้เวฟนะ อันนี้ไม่เวฟนะ เราจะไม่เวฟนะคะ เราจะแบบหั่นเลย เออ รีวิวตามจริงไป โอ๊ย โต๊ะสั่น ไส้ค่ะทุกคน ไส้แบบนี้ เอ๊ะ อากาศมันเย็นนะ แต่เรา เรา เราถ้าเราเอาไปเวฟมันจะเยิ้มนะ อากาศมันเย็นนะ อ๋อ มันอาจจะไม่เยิ้มแบบว่า มากเท่าไหร่ แต่เราคิดว่าน่าถ้าเอาไปเวฟอะ น่าจะเยิ้ม นี่ทุกคน นี่ก็ใหญ่อยู่นะ เท่าครึ่งหน้าเราแล้ว อีกครึ่งหนึ่ง แต่หน้าเรามันอาจจะใหญ่เกิน อันนี้แบบไม่เวฟค่ะ เราจะกินแบบไม่เวฟเลย เพราะขี้เกียจลงไปเวฟ มันเยิ้มอยู่นะ แต่อากาศมันเย็นแหละ เข้าใจได้ ดู นี่ ก็ฟีลแบบเย็นๆอ่ะ ขออนุญาตอ้ำ ขออันที่สองก่อน อืม อืม อร่อย ที่ไม่พูดไม่แบบ ไม่อะไรเนาะ อร่อยแก หอม อร่อย โซจึง อืม อืม หน้าแป้งร่วงไม่ได้เสียดาย แป้งเขาอร่อยนะ อืม อร่อย ฝอยทองก็อร่อย อืม ทุกคนไม่เวฟก็อร่อย ถ้าเวฟ ถ้าเอาไปเวฟอีกก็คือแบบ อร่อยคูณเข้าไปอีกอะ แต่ท่านนี้ก็เลิศแล้ว อืม แป้งอร่อยจริง อยากกินไอ้ที่มันเป็นยืดๆเลยอะ เดี๋ยวรอบหน้าสั่งมาลองดีกว่า อร่อยทุกคน อร่อยจริงหยุดกินไม่ได้อ่ะ อืม หวานเสร็จใช่ไหม ขมตัด ดี กาแฟมาเพื่อการนี้ กาแฟขนมเปี๊ยะหวาน ข้าวยังกินไม่หมดค่ะ แต่แบบว่าอยากกินขนมเปี๊ยะแล้วแก โป๊ะไหม แบบฟิลทำเหมือนแบบฉันกินข้าวเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ย ตัดคลิปไป แต่ไม่ใช่ค่ะ กินไปสองคำตามที่คลิป ก่อนหน้านั้นเลย เรามาตรงนี้แล้วค่ะ เพราะอยากกินค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก อืม อืมลืมบอกราคา ก้อนนี้นะคะ เป็นขนาด สี่ร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ในไลฟ์ราคานี้แต่ว่า ไม่รู้ว่าแบบมันเป็นตะโกนตะกร้ามันเป็นยังไงแล้วเราซื้อ หน้าไลฟ์ของน้านุ่นนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ไส้อื่นๆราคาแตกต่างกันไป ลองไปดูใครชอบไส้ไหนก็ลองไปดูได้นะ วันนี้แค่นี้แหละ ไม่รู้จะถ่ายอะไร อร่อย ฉันไม่รู้จะพูดยังไงยังไงแล้วอะ มันอร่อยจริงนะ เนี่ยต้องลองเอาไปเวฟแล้วกินดู แต่ว่าแค่นี้ก่อนเก็บไว้ จะเราจะลองเก็บไว้นะ เก็บไว้แบบใส่ตู้เย็นแล้วไปกินอีกวันหนึ่งว่าจะได้ไหม ต้องลองดู ส่วนครึ่งเนี้ยก็แทบจะไม่หมดเหมือนกัน พอแล้วไปกินข้าวก่อน ใครเป็นอย่างนี้บ้าง กินขนมก่อนกินข้าวอ่ะ <sighs> ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้แค่นี้เลย
อืมรู้ละเดี๋ยวให้อาหารกิน
ฮัลโหล มาแล้ว เรามา unbox กันเลยค่ะ สเต็ปเดิมของเรา เผื่อครีม อุ๊ย เดี๋ยว เผื่อครีมนะคะ นี่ค่ะ จะได้ครีมไปในตัว เหมือนเดิมนะคะ เปี๊ยะเทพจรินออกมาเขียวๆหน่อย เพราะว่าเราสั่งมาเป็นมัทฉะค่ะ รอบนี้จะออกดูมันๆ อืมหอมทุกคน แก ใหญ่มาก แกดู ใหญ่มาก เนี่ยแล้วนะเผลอๆอ่ะ แกมันใหญ่เกิน หน้าเราที่ว่าใหญ่แล้ว ดู แต่หน้าเราใหญ่กว่า แกมันใหญ่มาก โอเค เมื่อกี้ หยุดถ่ายแล้วออกไปดูมาเราไส้ที่เราสั่งเป็น แป้ง นมสดมัทฉะดูไบลาวา ประมาณนี้ค่ะ ไส้ที่เราสั่ง ไม่ได้เวฟเหมือนกันนะ อันนี้ก็ไม่ได้เวฟนะ ก็คือของเพิ่งได้มา แล้วเดี๋ยวเราจะทำการซื้อเลยดูเลยว่าข้างในเป็นจังไดนะคะ มีมีคาวก็ต้องมีมีหวานเรากินหวานใช่ไหมวันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ ก็มีกับข้าวมากินนะ คนเหม็นมาก นอกเรื่องนิดนึง น้ำปู น้ำปูรู้จักน้ำพริกน้ำปูไหม กลิ่นแรงมาก เหม็นทั่วห้องอะตอนเนี้ย แค่นี้เองนะ น้ำพริกน้ำปูทุกคน แล้วก็ อื้อหือ น้ำลาย น้ำลายแตกได้กลิ่นน้ำปู แล้วก็อันนี้หมู หมูย่าง แล้วก็อันนี้เป็นจีนส้มนะคะ จีนส้มนะ คนไหนจะรู้ว่าจีนส้มคืออหย่าง จีนส้มที่อยู่ในใบตองอะ ที่แบบ รสชาติก็คล้ายๆกับแหนม แต่มันคนละ feeling อันนี้จะหอมตอง เอาไปหมก เอาไปนึ่ง เอาไปปิ้ง เอาไปจี เอาไปคั่วใส่ไข่ เอาไปทำอะไรอย่างเงี้ย อร่อย วันนี้เราจะกินดูไบก่อน เราจะไม่กินข้าวนะคะ รอบนี้เราหั่นเราไม่ได้ถ่ายไว้นะ แต่เรารู้สึกว่ามันกรอบมาก มันกรอบมากจริง เรา เรารู้สึกว่าแบบหั่นเข้าไปแบบดังกรอบเลยอะ นี่ทุกคนดู โอ้ว้าว โอ้ my god มันไม่โฟกัสอะ ว้ายร่วง ทุกคน นี่ตรงนี้ใช่ไหมอะที่ว่าแบบ แป้งยืดๆอะปะ ใช่ปะ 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 ทุกคนดู หนึ่งสอง โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้เวฟนะ ว้ายร่วง ดีนะมีถาดข้างล่าง แกดู โอ้ my goodness my goodness กา โอ้ my god อุ้ยหอมมาก แกดูดิไส้ ถ้าไปเวฟก็คือ สามสิบ วิ ก็คือแบบไหลออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทะลักทะลวง มันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ อือหือ ไม่ได้เวอร์ ที่ อือหือ ก็เพราะว่า ฟันอะไปปะทะเส้นคุณภาพปะ เนี่ย อย่างแควกเลยรู้เลยว่าเขากรอบมาก อือหือ เส้นกรอบดีมากเนาะ มัทฉะคือดีอะ เป็นอีก feeling หนึ่งเลิศมาก แล้วตรงนี้ยืดๆเนี่ย อะไรอะ แป้งเหรอ แป้งมันแป้งอะไรนะ แป้ง แป้งนมสดไหม ใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้มันเหมือนมีแป้ง อือหือ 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 ตายได้ตายเลยยังไม่นอย อือหือ ก้อนนี้อยู่ที่ราคาสองเก้าเก้า ไม่ได้ ใหญ่ไป มาขออีกคำหนึ่งจะไปกินข้าว พอ มา รีวิวสั้นๆ ดี เลิศ จึ้ง ปัง ไปหาลองกันได้ คำสุดท้ายไม่มีอยู่จริง อืม อืม เราบอกว่าเราจะลอง white choc อยากได้ white choc อยู่ อยากกิน white choc โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไร นั่งกินขนม รีวิวขนมเปี๊ยะโชว์ แล้วก็เมาส์มอย เลื่อยเปื่อยจิปาถะเลื่อยไป นะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ